โอ้สวัสดีมื้อนี้ <laughs> พ่อบอย ก็จะมา
ป้ามันยังกิน
เนี่ย
โอ้
เตาถ่านโบราณแบบใหม่ล่าสุด ที่ไม่เคยมีใครเคยทำมาก่อน
นี่แน่ปลานึ่งเพือกกับนึ่งมัน
นี่ไหน
กินเลยนะนึ่งมันกับนึ่งมาอ๋อ
นี่ โอ้ my god
ฟักกระตาบมากิน นี่แน่เพือกนี่แน่เพือกยี่ลุ่มนี่แน่
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันปลูกสะไดแล้วมีต้องซื้อมาอยู่เดี๋ยวลองหน้าก่อน ซื้อมาว่ะ เออมันปลูกนั่นนะฝน เพือกตาให้แน่มันป่วย เอ็ม
อันน่าจะเป็นละออน
แม่ แม่ อุ้ยไปไหน ฮะกินก็กินเพื่อกระมุ้ง
แม่ขอกินจิ้ม
งานไม่ได้นะตะโหลไม่ได้นะ
เต่าโล
ร้อยนะ ย่างพิซซ่านะเตาพิซซ่า
นี่น่ะแถวพิซซ่านะเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนนะจิ๊ดก่อนติดจะแง่นะเอาพิซซ่าเขาใส่ได้ก่อนนะ
อันนั้นแน่มึงจำเสียเคียวได้ว่าแต่สมัยเขาเป็นเด็กน้อย เสื้อโม มันมีเสื้อฟ้าเสื้อแดงเสื้อ เสื้อเขียวไอ้สองโม อ่า เสื้อเขียว
โอ้ได้กูนั่น
เสื้อจีนไง
บ่เห็นหัวเลย
ยังทนให้เนาะ
ได้แล้ว
ตั้งแต่มาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กน้อยนะอยู่ป.5
เป็นอะไรเหรอ
มึงจะพาพ่อออกนี่เตียวก็จะรูดผมอยู่อะไรบอกมันอะไร
เป็นอะไรเหรอ บ่เห็นหัวเลย
ตอนนี้นะครับ
เตียวอีปามนั่นนี่แน่ เตียวอีปามนั่นเนี่ย เออ เตียวอีปามมาอ้า
พอตัดลุมให้หน่อย พอตัดลุมมาแน่
เตียวอีปามมันก็ไปซ้อนมานะแน่
พอตัดลุมแน่
อุ้ยโซก้นนะฮัน
ว่ามันเต็มชนะหนู บ่เต้นชนะเนี่ย
บ่ได้เต้นหรอก ตอนนี้กล้องมันกำลังจะส่องไปที่ก้น ตอนนี้ โอเค พออบอยเฮ็ดอันนี้อยู่
อ่า
แต่งอะไรเหรอ
บ้าน
เตาถ่านโบราณ
นึ่งกับแก้วซอย
ฮะ
เตาถ่านโบราณ เตาถ่านโบราณนี่ก็บอก
ไม่ที่หมดน้ำผักก็ยืม แล้วมันจะสับหญ้าผักพูดอย่างก็
หนูแน่ถ้าหนูย่าคนเดียวนั่นหนูย่ายังไง เอาบล็อกนั่นมาต่อเนี่ยเป็นหูง่ายมาก
โมปุ๊บแล้วมั้ง
ดู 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 ดู
พิซซ่าแล้วลูก เป็นหมาเลย
โอ้ แบตบ่มี โทรศัพท์เฮา นั่นมันชาร์จ
ได้ยินเสียงหมา
มีไฟแล้ว
เข้าพิซซ่าแล้ว พ่อเข้าไปดู
เอาไม้มานำไม้โป๊ด มา ซื้อมา เพราะ โป๊ดมาเนี่ย เอาไม้ลูกปันวงมาก็โป๊ดให้เลยนะ เอฟ เอฟ เอาไปซ่อม ซื้อไม้แยกมาอันนึง ไม้เป็นไส้นะ
ไม้ไส้
ไม้ไส้เนี่ย
ซื้อไม้เลย